LT Vision Lao-Thai News ใหญ่โตโออาอุโมงค์รถไฟหลักเชื่อมจีนลาวสร้างเสร็จแล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้วกับอุโมงค์หลักเชื่อมจีนและลาวส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟที่เชื่อมต่อระหว่างสองประเทศสำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้จีนได้ประกาศว่าการก่อสร้างอุโมงค์ขนาดใหญ่หวงจูหลินอันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศจีนและประเทศลาวได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยอุโมงค์นี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟจีนอุ้ยซีโหมฮั่นระยะทาง 508 กิโลเมตรถือเป็นโครงการที่สำคัญร่วมกันระหว่างสองประเทศ การก่อสร้างอุโมงค์นี้เริ่มขึ้นในปี 2016 ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำทั้งสองประเทศเพื่อเป็นแนวทางริเริ่มโครงการเชื่อมต่อระหว่างประเทศอีกหลายโครงการในภายหลัง ทั้งยังอยู่ภายใต้โครงการเส้นทางสายไหมใหม่อีกด้วยเมื่อการก่อสร้างทางรถไฟนี้เสร็จสิ้นลงจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจากเมืองคุนหมิงมณฑลยูนานถึงเมืองจิ่งหงเขต 12 ปันนาได้ถึงประมาณ 3 ชั่วโมงและคาดว่าจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางไปถึงเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวได้ไม่น้อยเช่นกัน โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย